สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆ เดือนละ เจ็ดพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Civic เอฟ บี เครื่องยนต์ พันแปด ยอโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ด้านในสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ด้วย ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ เครื่องยนต์ vtec อีกต่างหากนะคะ พันแปด vtec นะคะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะคะ ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ค้าขายก็ซื้อได้นะคะ ขอให้มีหน้าร้านตรวจสอบได้เดินบัญชี book bank นะคะ ติดแบ็คลิสต์ดาวน์ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ Honda Civic เอฟ บี เครื่องยนต์ พันแปด ยอโต้ปี สองพันสิบสอง ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ